เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆครับชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านสวยบรรยากาศดีวิวภูเขา พื้นที่หนึ่งไร่ครับ อยู่ในหมู่บ้านแหล่งชุมชนเล็กๆ อันเงียบสงบไม่แออัดไม่วุ่นวายตัวบ้านยังสภาพดี มีพื้นที่เหลือๆไว้ปลูกต้นไม้พืชผักผลไม้ได้อีกเยอะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตการเดินทางสะดวกสบาย ด้านข้างติดลำธารด้วยครับ เป็นลำธารสาธารณะ มองเห็นวิวภูเขาครับ แล้วก็ติดลำธารด้วย อากาศดีทำเลใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ รอบบ้านก็เป็นสวนปลูกต้นไม้ไว้หลายอย่างครับร่มรื่นนะครับร่มรื่นครับ แล้วก็มีสวนที่เป็นพื้นที่ว่าง ตัวบ้านยังสภาพดีครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ไม่เก่าไม่โทรม เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานครบครบเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจอยู่อาศัยประกอบธุรกิจร้านค้า ร้านอาหารร้านกาแฟ การเดินทางสะดวกสบายครับ มีบริการยื่นกู้ให้ด้วยครับ สามารถยื่นกู้ได้ บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่หนึ่งไร่ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แปลงนี้อยู่อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ นัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเจ้าของได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ